สวัสดีครับผม มาพ้อมาพบกันในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาสิบนาทีโดยประมาณ พี่น้องป้องปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ สวัสดีไปยังแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ เอฟ ซี อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งสู่คู่สู่คนนะครับเด้อ ฟ้าเปิดแล้วครับพี่น้อง หลังจากที่เมฆดำๆ ก็เริ่มจางหายไป ตอนนี้ก็ฝนปรอยๆ สักเล็กน้อยครับ ปรอยสักนิดสักหน่อย พี่น้องหลายผู้หลายคนก็คงหลายคนก็คงสิอุ่นใจเนาะครับเนาะ ในเรื่องฝนฟ้าอากาศ สำหรับการเปิดฤดูกาลของสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้ออื่นครับ มื้อนี้เหล่าทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังก็ทำการรื้อเวที รื้อเก็บเวที เพราะว่าปีนี้ก็ได้เสริมได้แต่งขึ้นมาอีกจักนิดจักหน่อย ทางด้านฝ่ายประดับก็เพิ่มคนขึ้นมา ฝ่ายฉากก็เพิ่มคนขึ้นมาอีก เพราะชิ้นส่วนที่สิเอามาประกอบมันเพิ่มมากขึ้น เฉพาะจอ แอล อี ดี ก็ใช้ห้าสิบลังว่าซั่น แต่กี้แต่ก่อนใช้อยู่บ่จักลังเนาะครับเนาะ ยี่สิบกว่าลัง ตอนนี้ก็ห้าสิบลังโดยประมาณคร่าวๆ ป๊าด พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ หลายผู้หลายคนก็เห็นอยู่แล้วมื้อคืนนี้ ไฟ แอล อี ดี กราฟิก ว่ากันว่าแสบตาครับงานนี้ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำเบิ่งจุใจกันแน่นอน ทางด้านผู้ที่ไปเบิ่งหน้าเวทีเนาะครับเนาะ ก็ขอให้อยู่รอดปลอดฝนครับมื้ออื่นนี่ พอได้ยินข่าวยินข่าวก็ว่าพายุมันสิมาอีกแล้ว พายุสิเข้าเมืองไทยอีกแล้ว ก็ช่วงนี้ก็คือว่าล่ะครับ มันช่วงกลางๆของฤดูฝนนะครับเนาะ กลางๆของฤดูฝนแล้ว มันก็อาจสิมีมาแหน่จักนิดจักหน่อยมาปะทะ มาปะ มาปะทะบ้านเฮา มื้ออื่นก็ขอภาวนาว่าอย่าให้มันแฮงครับ มาก็มาส่ำนี้ พอเล่นได้นี่ครับ พอไปปล่อยนี่ พอพี่น้องได้ซุ่มได้เย็น บ่ บ่ให้มันตกกระหน่ำนะครับ ช่วงนี้ก็ยังบ่ได้มีการอัปเดตอาการของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง เพราะหมอก็ให้งดใช้เสียง หลังจากที่ไปฮ้องเพลงจากโคราชมา ทางด้านทีมงาน ทีมงานรถตู้ ตอนนี้ก็กำลังทยอยกันมาครับ บ่ว่าจะเป็นบ่าวโทน บ่ว่าจะเป็นแม่ฮักบุรีรัมย์ มาสมทบ โดยเอาน้อง <laughs> เต้าพิน มาส่งให้กับเสี่ยนนท์เนาะ พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำได้ติดตามช่วงนี้ ทางช่องพ่อกานต์ชัยนี่ก็จะเห็น จะเห็นเต้า เต้าแคนมา เต้าแคนนี่จะเป็นดาราเป็นซุปตาร์ไปแล้วอีกตัวหนึ่ง ต่อไปพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำก็สิได้เห็นเต้าพินบาดนี้เป็นตัวแม่ก็สิมาเป็นดาราอีกหนึ่งตัว เว้าง่ายๆ ผู้ที่อยู่ใกล้ชิดอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งหรือสัตว์เลี้ยงอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งทุกตัวเป็นดาราทุกตัวครับ เป็นดารานักแสดงทุกตัว ลูกดีๆนี่ ทางด้านลุงเดียทางด้านป้านางทีมงานหลังบ้านได้ถ่ายทำพี่น้องมิตรหมอแคนก็ได้เข้าไปเบิ่งไปกดไลค์กดแชร์ให้ เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำหลายผู้หลายคนก็โอน โอนค่าอาหารไปให้ก็มี นั่นด้วยความฮักด้วยความแพงครับ สิ่งต่างๆที่อยู่รอบข้างอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งที่เป็นสัตว์ เฮาสิได้เห็นว่ามีแต่ความเป็นตาฮักเป็นตาแพง ได้รับความฮักความแพงจากมิตรหมอแคนแฟนหมอลำอย่างล้นหลาม ต้าวแคนก็ดังไปแล้ว เฮ็ดให้ยอดวิวทั้งด้านพ่อกานต์ชัยนี่ถล่มทลาย ยอดวิวทางช่องต่างๆในช่วงนี้ครับ ได้เข้าไปถ่ายน้องแคนนี่ บักหำน้อยเนาะ บักหลาน้อยคำแคนนี่ ยอดวิวก็ปังได้ครับ มีคนเข้าไปเบิ่งมากมาย นี่คือความ ความ ความเป็นที่น่าสนใจของสัตว์เลี้ยงอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง แต่สำหรับไทสีเกด ชาแนลนี่ก็มีดาราประจำช่องอยู่ครับนี่ เจ้าข้าวโพดนี่ นี่ก็ฮู้ความเด้ครับ มักเล่นน้ำคือกัน บ่ย้านน้ำ ได้สายพันธุ์บ่ย้านน้ำ มักลุยน้ำ เปียกส่ำใดก็เล่น บ่มีย้าน บ่มี บ่มีย้าน บ่มีกลัวน้ำครับ ตระกูลนี้ก็คือกับต้าวคำแคนน่ะ ต้าวแคนล่ะครับ พ่อกานต์ชัยเพิ่นก็ยัง คือสิยังทันได้สังเกต ว่าไอ้ทั้งดีดี ทั้งโดโด้ก็บ่แม่น บ่แม่นหมาย้านน้ำ ดังนั้นสายพันธุ์นี้ก็คือชอบลุยน้ำ อย่างที่มิตรหมอแคนแฟนหมอลำหลายผู้หลายคนได้เห็น อย่างเจ้าบุญรอด เห็นน้ำเป็นบ่ได้ เห็นบ่ครับ นี่คือหมาตระกูลบ่ บ่ย้านน้ำ ขี้ฮ้อน เป็นหมาขี้ฮ้อน ชอบความเย็น ชอบความอบอุ่น และก็ขี้อ้อน อีกอย่างหนึ่งก็แสนรู้ ฮู้จักความว่าซั่นเถาะ เอา สำหรับคลิปนี้ฝากต้อนมิตรหมอแคนแฟนหมอลำเอาไว้แต่เพียงส่ำนี้ ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่ง ขอบคุณที่เข้ามาแยง ช่องยูทูบไทสีเกด ชาแนล อยู่ดีมีสุขสมบูรณ์พูนสุขมั่งมีสีสุขสุผู้สุคน สบายดีครับผม